우리가 앞장서 지켜가야겠죠. 기역, 디귿, 니은, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읕, 피읍, 히읗. 대단하죠? 정말 반하겠죠? 대한민국 훈민성음 기역, 니은, 디귿, 니은, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읕, 피읍, 히읗. 한글의 소중함을 잊지 않기로 약속해줘요.
<laughs> ทำบ่อยๆแล้วเขินว่ะ พบกันใหม่ มันจะไม่พบกันอีก เฮ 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 เฮ
한눈 팔지 마. 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 1 더하기 1은 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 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 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 난 귀요미!
พี่ชายถามว่าดูเกย์เหรอ จะให้ตอบว่าอะไร บอกว่า ค่ะ เป็นเกย์ไม่ใช่เกย์ธรรมดานะ เป็นเกย์แบบว่าเพศเมียด้วยเฮ้ยเขาบอก จบปิ๊งไหมฮะ อยากให้ชิมปิ้งเสียงได้มาก อ้าวก็อยาก เห็นจำเป็นเลย จะบอกให้คนเป็นน่ะ ดูไม่ เขาไม่พูดหรอกก็เป็นน่ะ คนในวงการนะพูดถึงในวงการน่ะคนที่เป็นเนี่ยเขาไม่พูดหรอกก็เป็นน่ะ คนอยู่ในวงการเนี่ย โอ้คนไม่เป็นเขาถึงพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย ซีเรียส คนน่ะ ดูแมนเต็มร้อยไอตัวจริงกระทิงแดง มันแมนก็ทำกันอะไรแบบเนี้ย
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชม
มันแมนก็ทำกัน ชิม <laughs> จัดรายการมา นานนม มีเขารู้สึกชื่นชอบหลายๆเรื่องมากเลยนะ กับการจัดรายการเนี่ย รู้สึกได้ปลดปล่อยรู้สึกไม่เหงารู้สึก ว่าทำให้ครอบครัวมีความสุขรู้สึกว่าทำให้ครอบครัวสบายแต่สิ่งหนึ่งที่ ยัง รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ดีนะ คือ ยังไม่โอเคว่ะผมว่านะ คุณว่ามีอะไรที่อยากให้ผมเติมเข้ามาในรายการบ้างไหม มีไหม อยากให้เติมอะไรอยากให้มีแขกรับเชิญโอ้ยไม่ไหวแขกรับเชิญนะจัดรายการดึกขนาดนี้จะมีแขกรับเชิญ มีความไร้สาระ เอ้ามีสาระก็ไม่ชอบนะบางทีนะ <laughs> เออ มีช่วงสอนทำอาหาร และจินตนาการดูดีๆนะ 22:36 น. สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย จะให้สอนทำอาหาร ไหวเหรอ วาดรูปโชว์เฮ้ยผมวาดได้นะวาดรูปเอาไหมล่ะ ปัทโทนี่นะครับผมจะมาสอนวิธีวาด มาสคอตของคิมครับคิมจะมีตัวมาสคอตก็คือมนเอ็กที่เหมือนผีเสื้อนะครับผมมาสคอตส่วนตัวครับจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มาจากเพื่อนผม ซึ่งก็คืออยู่แก๊งด้วยกันนะครับก็คือคนที่เล่นเกมกับผมนั่นแหละนะครับเป็นมาสคอตของแก๊งแต่ตอนนี้ผมเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยนะครับวิธีวาดมาสคอตนะครับ เลยทำการ ทำมุมกลมนี้ก่อนครับวิธีการเขียนเดี๋ยว มันใหญ่ได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า ใหญ่ได้แค่นี้เองว่ะ อยากให้มันใหญ่กว่านี้ที่คุณจะทำอ๋อได้แล้วเฮ้เฮ้เฮ้ ยางลบ ยางลบของเราน่าอยู่อ่ะมาว่ายดูนี่ เริ่มจากนี้ครับ กลม เฮ้ยมันใหญ่ไปอ่ะ แล้วก็ตัดออก ตัดออกเป็นลูกตาขีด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  ปากมีปากแล้วก็ตัว แล้วก็ มีหาง งอยจะงอยออกมา แล้วก็มีนม มันขีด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 เหมือนมนเอ็กอะ ตัดแขนตัดแขน ตัดแขนตัดแขน เออเนี่ยมัดคอร์ดประจำตัวผม ใช่มันจะเห็นทุกครั้งในลายเซ็นผมถ้าผมแม่งมีเวลาว่าง ผมจะวาดไอเนี้ยไปในลายเซ็นผมเสมอถ้าใครที่ ตัวนี้หมายถึงว่าคุณได้ full option ของลายเซ็นผมแล้วถ้าปกติเนี่ยลายเซ็นคิมจะเป็นลายเซ็นที่ มีแต่คนพูดว่า คิมเอ้ย ลายเซ็นอย่างเงี้ย ไปเซ็นแบบว่าตรวจข้อสอบเด็กเถอะลูกผมเซ็นอย่างเงี้ย อุ้ย ใหญ่ไปอ่ะ มันอารมณ์จะ feel จะประมาณแบบ อะไรเงี้ยปุ๊บแล้วก็เขียนคิมมอนข้างล่าง คิมมอนข้างล่างแค่นี้เองลายเซ็นแต่ว่า ผมจะไม่พัฒนาลายเซ็นนะเพราะมีคนสบประมาทผมว่า เนี่ยไปเอาของมันเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพอมันมีชื่อเสียงขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนลายเซ็นลายเซ็นอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกลองดูเดี๋ยวผมจะไม่ผมจะดูดิว่าผมจะเปลี่ยนลายเซ็นไหมผมไม่รับปากนะแต่ว่าผมไม่ ตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าอนาคตถ้าผู้ใหญ่สายเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน นี่ไงที่ชอบเลยชอบมาก ลงลิงแหละ อยากกินส้มตำ